กตาที่ถูกทิ้ง
คุณมาซื้ออะไรหรือเปล่า เปล่าอ่ะ
จูดี แม่บอกให้เอาโดโรธีไปทิ้งไงล่ะ แต่ว่าแม่คะ พอย้ายบ้านแล้วแม่จะซื้อตัวใหม่ให้นะ จริงเหรอคะ
อยากได้นะคะ แต่ว่า
เอาล่ะ ไปกันได้แล้ว กรอส20 ปีต่อมา เดินทางดีๆนะคะที่รัก จูดี้ วันนี้ผมกลับดึกหน่อยนะ กริ๊งกริ๊งใครโทรมาแต่เช้ากันนะ เบอร์ใครไม่คุ้นเลยแฮะ ฮัลโหล จูดี้ใช่ไหม
คุณพ่อไม่ซื้อบ
ค่ะ นั่นใครคะ ฉันโดโรธี คืนนี้ฉันจะไปหา
ใช่
ตูดตูดตูด โดโรธี ใครกันนะ โทรผิดหรือเปล่า
ซื้อบราวนี่ใหม่ให้เหรอ ค่ะพ่อ
อะ เบอร์เมื่อกี้นี่นะ กลิ้ง อะ เบอร์เมื่อกี้นี่นะ ตอนนี้ฉันกำลังไป คงถึงตอนค่ำๆ คุณเป็นใครคะ ฉันไม่รู้จักคุณสักหน่อยอะ ลืมฉันแล้วเหรอ 20 ปีที่ผ่านมา ฉันไม่เคยลืมเธอเลยนะ 20 ปีอะไรกัน โดโรธีหรือว่าจะเป็น
พ่อก็ต้องพาหนูไปกิน
ติ๊ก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  ตุ๊กตาจะโทรมาได้ยังไง ต้องเป็นใครแกล้งแน่ๆ กริ๊ง เฮ้อ ไม่อยากรับสายเลย ตัดสายทิ้งดีกว่า อะ ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ ตอนนี้ใกล้ถึงแล้วโดโรธี ใครกันเนี่ยเล่นพิเรนจริงๆ อ๋อ กริ๊ง เป็นไปไม่ได้ถอดแบตแล้วนี่นา
แถวนี้เนี่ยหาสร้อยนี้อยู่
ตอนนี้ฉันมาถึงแล้ว เปิดประตูให้ทีสิ
ฉันเผลอทำตกน่ะรับไปสิ แล้ววันนี้น้องมา
ติ้งตอง ติ้งตอง กรี๊ดอ้าย ไม่เห็นมีใคร ไม่เห็นมีใคร พวกเด็กมือบอลละมั้ง ไม่เอานะ ไม่มีอะไรหรอก
จะไปเที่ยวกับ
ฮ่า อะ โดโรธี เธอทิ้งฉันทำไม อ้า จบแล้วค่ะ เรื่องผีๆรอบโลกค่ะ มีหลายแบบนะคะ
ปิดปากไปเดี๋ยวนี้เลย
นี่นะคะ อันนี้เรายังไม่มี ยังไม่มี ยังไม่มีนะคะ ไม่มี ไม่มี ไม่มีเลย <laughs> มีเล่มนี้แล้วก็มีเคยอ่านเล่มอื่นด้วย แต่มีแค่เล่มนี้นะคะ งั้นก็บ๊ายบายค่ะ
เปล่า